บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ คำถามในรายการอิสลามมีคำตอบในวันนี้นะครับ คำถามแรกจากพี่น้อง จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นคำถามครอบครัวอีกนั่นแหละ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมุสลิมะถามว่าสามีเป็นคนเครียดมากๆเวลาเครียดทีไรก็จะบ่นเรื่องนั้นบ่นเรื่องนี้ ก็ทำให้ลูกๆแล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยวุ่นวายกันไปทั้งบ้าน สามีเครียดทีไรคนในบ้านวุ่นวายกันทั้งบ้าน อยากจะทราบถึงแนวทางตามหลักการอิสลามว่า เราจะทำอย่างไร ที่จะให้สามีเนี่ยคลายเครียดลงบ้าง เพื่อที่จะนำไปบอกนำไปแนะนำแก่สามี ดีมากเลยครับพี่น้องขอชื่นชมนะมุสลิมะท่านนี้ ไม่ตัดสินใจทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้ปรึกษา ไม่ได้สอบถาม ไม่ได้ขอคำแนะนำ ที่ถูกต้องจากหลักการอิสลาม ดีแล้วแหละที่ขอคำแนะนำแบบนี้นะ เอาละ คนที่เครียดนะครับเธอต้องจดเอาไว้เลยนะ ประมาณ 4-5 ข้อต่อไปนี้ เป็นเพชฌฆาตความเครียดก็ว่าได้ที่จะกำจัด หรือตัดความเครียดออกไปจากจิตสำนึกของคน ทำอย่างไรประการที่หนึ่ง ผมเอามาจากหะดีษของท่านนบีนะ ประการที่หนึ่งเนี่ยให้สงบนิ่ง เวลาเราเครียดฟุ้งซ่านอะไรมาก็ตามแต่ให้สงบนิ่ง ไม่คิดไม่ทำไม่พูดอะไรสักระยะหนึ่ง สัก15 นาที หรือครึ่งชั่วโมง ทำได้ไหม ถ้าทำได้อัลฮัมดุลิลลาห์ขั้นต้นเนี่ยเราจะสามารถ อะไรเขาเรียกว่าสามารถกำจัดความเครียดได้แล้ว เป็นก้าวแรกที่เราจะชนะและในการกำจัดความเครียด คือสงบนิ่งไม่พูดไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลยสักระยะหนึ่ง โดยตัวบทหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านนบีบอกอย่างนี้ อิดากอฎิบะอะฮัดุกุมฟัลยัสกุต ท่านนบีพูดอย่างเนี้ย3 ครั้งด้วยกัน เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านโกรธ หรือเครียด เขาจงสงบนิ่ง โกรธนี่ก็เป็นความเครียดอย่างหนึ่ง เครียดอาจจะไม่โกรธแต่บ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นก็คืออาการหนึ่งของคนที่ฟุ้งซ่าน เมื่อฟุ้งซ่านขึ้นมาเครียดขึ้นมาโกรธขึ้นมาเนี่ยท่านนบีใช้ให้สงบนิ่ง สงบนิ่งสัก15 นาที นี่คือข้อที่1นะข้อที่2จดไว้นะภรรยาที่ถามเข้ามาเนี่ย ระหว่างสงบนิ่งตรงนั้นน่ะ ให้ทำการซิกรุลลอฮ์ไปด้วย ให้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์สงบนิ่งตรงนั้นน่ะ15 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์จริงๆอัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัรกล่าวช้าๆแล้วก็รำลึกถึงอัลลอฮ์ในระหว่างสงบนิ่งตรงนั้นน่ะประมาณ15 นาทีถึง20 นาที เพราะ ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยกำจัดความเครียดทำให้หัวใจมีความสุขทำให้เกิดความสงบได้ในหัวใจ ด้วยตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานอายะหนึ่ง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อัลลซีนะอามานูวะตัตมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์ อะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบ บรรดาผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์นั้น หัวใจของเขาจะสงบลงได้ก็ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงทราบเถิดณบัดนี้ ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทำให้หัวใจนั้นสงบ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง หัวใจสงบได้โดยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นหนึ่งให้สงบนิ่ง สองระหว่างสงบนิ่งนั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซิกรุลลอฮ์ไปด้วย ข้อที่สาม ให้กล่าวนะครับ หลังจากใจสงบแล้วเนี่ย ให้กล่าวอย่างนี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง พอใจมันสงบแล้วเดี๋ยวจะฟุ้งซ่านขึ้นมาอีกขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วให้พ้นจากชัยฏอน เพราะ ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กำชับผู้ศรัทธาเอาไว้อย่างนี้นะวะอิมมายันซะกอนนะกะมินัชชัยฏอนินัซกุน ฟัสตะอิดบิลลาห์ เมื่อมีชัยฏอนนะครับมาทำให้เจ้าทั้งหลายเนี่ย หรือว่ามากระซิบกระซาบมาดึงสู่เจ้าออกไปสู่หนทางที่หลงผิด จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์แปลว่าใจกำลังคล้อยไปในสิ่งที่มันฟุ้งซ่านในสิ่งที่ไม่ดีให้ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ถูกสาปแช่ง นี่คือข้อปฏิบัติข้อที่3นะครับ ข้อที่4แนะนำให้อาบน้ำละหมาดนี่นะ4ขั้นตอนแล้วนะสำหรับคนเครียด ขั้นตอนที่4ก็คืออาบน้ำละหมาด นะครับ เพราะการอาบน้ำละหมาดเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่จะดับความโกรธดับความเครียดลงได้ ท่านนบีสอนว่าแท้จริงความโกรธความเครียดนั้นมาจากชัยฏอน และชัยฏอนนั้นถูกสร้างมาจากไฟ ว่าอินนามาตุตฟิอุนนารลบิลมาอิ เพราะแท้จริง น้ำเนี่ยนะครับมันสามารถดับไฟได้ไฟถูกดับด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อเราโกรธขึ้นมา ก็ต้องเอาน้ำของการอาบน้ำละหมาดเนี่ยมาดับไฟแห่งความโมโหมาดับไฟแห่งความฟุ้งซ่านซะไปอาบน้ำละหมาดซะอินชาอัลลอฮ์เราจะดีขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นข้อที่5ให้ละหมาดซุนนะห์2 รอกะอะห์ ละหมาดซุนนะห์2 รอกะอะห์เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านทำตนอย่างนี้ อิดากานะอิดาฮะซะบะฮูฮะซะบะฮูอัมรุนศ็อลลา เป็นบันทึกของท่านอิหม่ามอบูดาวูด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อท่านฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามแต่ท่านจะละหมาด2 รอกะอะห์ ฟุ้งซ่านอะไรมาท่านก็จะละหมาด ไม่สบายใจอะไรมาท่านก็จะละหมาด หรือได้รับข่าวอะไรมาแล้วทำให้เราเครียดทำให้เราคิดไปในทางที่ไม่ดีนะไปอาบน้ำละหมาดแล้วก็มาละหมาด นี่คือข้อปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะในการละหมาดเนี่ยมันสร้างความสุขมันสร้างความสงบให้แก่ตัวของเราได้ เหมือนดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านฟุ้งซ่านเครียดในเรื่องอะไรมาก็ตามแต่ ท่านจะเข้ามาสู่กระโจมที่พักของท่าน แล้วก็บอกให้บิลาล จัดเตรียมที่ละหมาดให้แก่ท่าน โดยท่านนบีบอกว่าอาริฮนาบิศอลายาบิลาล โอบิลาลเอ๋ย ให้เราได้พักผ่อน ให้เราได้พักผ่อนด้วยการละหมาดหน่อยเถอะ ให้เราได้สงบใจด้วยการละหมาดหน่อยเถอะนบีก็จะสั่งบิลาลแบบนั้น อัลฮัมดุลิลละห์เป็นเรื่องที่ดีงามอย่างยิ่งนะทั้ง5ขั้นตอนนะครับเอาขอแถมอีกนิดนึง6ขั้นตอนที่6ให้สามีของเราเนี่ยนะถามตัวเองอย่างนี้ เครียดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหานั้นนะมันจบไหม ให้ถามตัวเองบ่อยๆเครียดในเรื่องอะไรก็ตามแต่ถามว่าปัญหาที่เรากำลังเครียดอยู่เนี่ย และเราก็เครียดกับมันทำอะไรไม่ได้ฟุ้งซ่านตลอดสงบใจไม่เป็นเลยเนี่ย เครียดไปเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะจบลงไหม ถ้ามันไม่จบลงถามว่าจะเครียดไปหาอะไร ก็สงบใจสิพักผ่อนสักนิดนึงงีบสัก15นาทีก็ได้ มาละหมาดสัก2 รอกอะห์ไปอาบน้ำละหมาดซะพอหายเครียดมาแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆแก้ไปทีละหน่อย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  ระหว่างที่เครียด ทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์อ่านกุรอานมาละหมาดอาบน้ำละหมาด แล้วพอยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วทางออกมันมี ทางออกที่ดีเนี่ยมันมี เพราะนั้นอย่าเครียด นะครับเครียดไปมันก็เท่านั้นแหละ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้จบแต่ถ้าหากว่าเราเครียดแล้วปัญหามันจบ เครียดแล้วปัญหามันจบนั่งไปเลย นั่งเครียดไปวันละ10 ชั่วโมง มันจะได้จบปัญหาต่างๆมันจะได้จบ แต่เครียดไปแล้วปัญหามันก็ไม่จบแล้วจะเครียดหาอะไร นะครับนี่คือสิ่งที่ ทั้งหมด 5-6 ขั้นตอนนี้พี่น้องเอาไปบอกกับสามีก็แล้วกันนะครับอันนี้นำมาจากกุรอานและหะดีษนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่6เนี่ยเป็นข้อแนะนำที่มาจากผมเองนะครับ คำถามข้อที่2แม่คำถามนี้ จากสุราษฎร์ธานี คำถามนี้เขาก็ถามมาตรงๆเลยนะ ผมอ่านคำถามแบบนี้เลยก่อนแล้วกัน หนูเนี่ย ด่าสามีว่าไอ้ควาย เขาก็บอกกับหนูว่าอัลลอฮ์นั่นแหละจะให้เธอเนี่ยเป็นควายตามที่เธอด่าฉัน หนูรู้สึกผิดมากเลย จะเตาบ้าตัวอย่างไรดี รู้สึกผิดมากแล้วก็จะเตาบ้าตัวอย่างไรดี พี่น้องครับ <coughs> ผิดไปแล้วเนี่ย ดีมากๆที่รู้จักสำนึกผิด มนุษย์เนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะไม่ทำผิด ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าพอหูตาสว่างแล้ว รู้ตัวเองว่าผิดไปแล้วรู้ตัวว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ต้องสารภาพผิดกับอัลลอฮ์ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด ทำผิดไปไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญตรงที่ว่ารู้ตัวว่าผิดไปแล้วเนี่ยกล้าสารภาพผิดกับอัลลอฮ์ไหม เอาหัวใจมุ่งสู่อัลลอฮ์ด้วยการขออภัยโทษต่อพระองค์หรือเปล่า ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ผู้หญิงคนนี้บอกว่ารู้สึกผิดไปแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วทำยังไงต่อล่ะ จะเตาบ้าตัวอย่างไรดี ทำอย่างนี้ พอผิดไปแล้วปั๊บ เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำผิดไป ประการที่สอง ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำนึกผิดกับอัลลอฮ์เสียใจในความผิดที่ได้ทำไป ยาอัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์ผิดไปแล้ว ยาอัลลอฮ์บ่าวผิดไปแล้วขอได้โปรดอภัยโทษให้แก่บ่าวของพระองค์ด้วยเถิดอภัยโทษให้แก่ฉันด้วยเถิดยาอัลลอฮ์มันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ให้พูดบ่อยๆนะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ให้พูดอย่างนี้บ่อยๆนะ ขั้นตอนที่หนึ่งเสียใจ อันที่สองสารภาพผิดกับอัลลอฮ์อันที่สามขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือไปขอโทษสามีซะ ขอโทษสามีแล้วก็เสียใจ ฉันพูดผิดไปแล้วบัง ยังไงก็ตามแต่ขอให้บังอภัยให้แก่ฉันนะ เอาละ ฉันมันผิดไปแล้วบังอภัยให้ด้วยนะไปขอโทษเขา นะครับขอโทษเขา ซึ่งบางทีเนี่ยเราไปขอโทษสามีแล้ว เราอาจจะได้รับอะไรอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงามจากการปฏิบัติของสามีก็ได้ เพราะอะไรเพราะคนทำผิดไปแล้วเนี่ยรักกันชอบกันอภัยให้กันได้อยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนบีเน้นย้ำว่าผู้ชายเนี่ยต้องให้อภัยกับคนที่เป็นภรรยา วันวันหนึ่งเนี่ย70 ครั้งท่านนบีบอกเอาไว้70 ครั้ง เพราะฉะนั้น ไปขอโทษสามีซะนี่แหละ4ขั้นตอนเนี่ยให้เธอทำก่อนแล้วกันและถือว่าเป็นการสำนึกผิดเป็นการเตาบ้าตัวนะครับแล้วก็เป็นการขอโทษขอโพยสามีด้วยนะครับ ข้อที่3เราเจอของหาย บริเวณใกล้ๆมัสยิด เอาไปให้โต๊ะอิหมัม อิหมัมบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเอาไปใช้เถอะ อย่างนี้ถูกต้องไหม <laughs> อย่างนี้ไม่ถูกต้องพี่น้อง ไปเจอของหายแล้วเนี่ย ถ้าในหลักการของศาสนาอิสลาม พี่น้องก็กลับมาดูหลักการกันแล้วกันนะ หลักการเนี่ย บอกกับผู้ศรัทธาทั้งหลายว่า อาริฟอิฟาซฮาวะวิกาอะฮาซุมมะอัริฟฮาซะนะ ฟะอินจาอะซอฮิบุฮาฟะอิลลาฟะชะนุกะบิฮา ท่านนบีบอกว่า เวลาเจอของหายเนี่ย ให้จดคุณลักษณะของมันเอาไว้เอาไปเจอนาฬิกายี่ห้ออะไร นะครับลักษณะของมันเป็นอย่างไร นะครับสีเงินหรือสีทองหรืออะไรก็ตามแต่จดลักษณะของมันเอาไว้ให้ดี เมื่อจดลักษณะของมันเอาไว้ให้ดีแล้วก็ประกาศ นะครับอัริฟฮาสนะ ประกาศ หาเจ้าของ นะครับว่ามีการพบเจอนาฬิกาตรงนี้บริเวณนี้นะครับใครเป็นเจ้าของให้มารับได้ อันเนี้ยให้ประกาศนะครับ1 ปีด้วยกัน ใช้เวลา1 ปีนะอันนี้ มาจากสิ่งที่อยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอประกาศหา1 ปีแล้วผ่านพ้นปีหนึ่งไปแล้วเนี่ยนะ ท่านนบีบอกว่าถ้าเจ้าของเข้ามาก็ให้ไปเจ้าของเขาไม่มาเอาเนี่ยนะฟะอิลลาฮุวะมาลุลลอฮิยุตีฮิมัยยะชะ ถ้าเจ้าของไม่มาเอาภายหลังจากพ้น1 ปีไปแล้วนบีบอกว่าก็เป็นทรัพย์สินของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์จะมอบให้แก่ใครตามที่พระองค์ปรารถนาก็เป็นสิ่งที่ฮาลาลสำหรับคนเจอนี่แหละภายหลังจาก1 ปีผ่านไปแล้ว นะครับโดยอุลามะบอกว่าต้องจดเอาไว้ดีนะแม้ว่า1 ปีผ่านไปแล้วเราเอาไปใช้แล้วเจ้าของเข้ามาหลังจากนั้น ก็ต้องค่อยๆถอยผ่อน ทยอยคืนเข้าไป อันนี้คือสิ่งที่เป็นบัญญัติของศาสนาที่อัลลอฮ์ได้บัญญัติเอาไว้อย่างนี้นะครับก็ขอชี้แจงให้พี่น้องได้เข้าใจตามนี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละเวลาหมดลงแล้วครับวันนี้ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์